อีกสองคนถลันเข้ามามัดด้วยเชือกที่เตรียมมาแล้วว่าวดิ้นจนอกแอนเพราะขัดยอกจนไปทั่วทุกแห่งประเดี๋ยวเดียวเขาก็ตกเป็นเชลยอย่างกระดิกตัวไม่ได้ ไม่มีความปราณีกันอีกละ เสียงคำรามของไวดังขึ้น ลงว่าเองเป็นพวกของไอ้อินทาเองแกล้งไอ้คนคลองสาลีและยิงคนดงศาลเจ้าแหลกยับไปมันเรื่องอะไรที่ข้าจะปล่อยให้เองลอยนวลอยู่ในโลกนี้ต่อไป ตาของว่าวเหลือกลานขึ้นสู่สวรรค์คำว่ารังแกคนคลองสาลียังไม่ศักดิ์สิทธิ์เท่ายิงคนดงศาลเจ้าเพราะจิตใจของเขาแขวนอยู่กับความหวาดหวั่นว่าคนดงศาลเจ้าจะต้องแก้แค้นอย่างนองเลือดทีเดียวเหตุนี้เขาจึงไม่รู้ว่าคนทั้งสามนี้เป็นใครกันแน่นอนเสียจากจะสงสัยหรือค่อนข้างจะแน่ใจว่าคงจะเป็นพวกโผนไพรงามแห่งดงศาลเจ้าไก่ตอ และถ้าเป็นมันก็ต้องจริงอย่างที่เขาเคยหวาดหวั่นมาแล้วเขากับพวกจะต้องดับด้วยมือของเขาเหล่านั้นและไม่มีทางที่คนเหล่านั้นจะอภัยให้กับผู้ใดที่ได้ก่อความคะนองเลือดและวอดวายตายจากให้กับพวกพ้องของเขา คนเคราะห์ร้ายสายลับของอินทาพยายามจะพูดแต่เขาพูดไม่ออกเพราะมีผ้ายัดเข้าไปในปากของเขากระนั้นเขาก็พยายามจะพูดแม้แต่ทำเสียงและเข้าใจความหมายว่าตัวพูดอะไรออกไปเฉพาะตัวเองก็ตาม เขาได้เห็นอีกต่อไปไวยศักดาเดินไปที่มุมห้องที่นั่นมีขวดเปล่าอยู่ใบหนึ่งในชั้นต้นวอไม่รู้ว่าเขาถือขวดใบนั้นไว้ทำไมแต่เมื่อเขาฟาดมันเปรี้ยงลงไปกับพื้นแก้วแตกกระจายเขาก็มองเห็นสภาพของขวดแตกเสี้ยมเป็นปากฉลามทีนี้เขานึกออกแล้วเขาต้องวาดภาพต่อไปว่าหากเจ้าพวกดงศาลเจ้าคนนี้เอาขวดแตกที่อยู่ในอุ้งมือกระแทกพรวดเข้าที่พุงกะทิของเขาเข้าให้แล้ว เขาซึ่งไม่เหนียวอย่างผู้ทรงวิทยาคุณเหมือนอินทาพุงของเขาก็จะเละเป็นสังขยาไปเท่านั้นเอง ไวยศักดาย่างสามขุมเข้ามาทีละก้าวเหงื่อเต็มหน้าเวาตามองเขาไปทางสวรรค์ซึ่งไม่เห็นอะไรนอกจากแฝกที่มุงหลังคา เย็นกระโดดเข้ากระชากผ้าที่อุดปากไว้แล้วเตือนว่า บอกเขาเสียตรงๆไม่เช่นนั้นเองเละทั้งตัวและเละเดี๋ยวนี้ ไวเหงือจนสุดแขนก่อนที่จะแทงพรวดลงมาเจ้าเวาก็แหกปากร้องออกมาว่า บอกแล้วบอกเดี๋ยวนี้บอกแล้ว บ้านไออินทาอยู่ไหน น้องกระทุ่ม บ้านใคร บ้านตาอิมลูกพี่ลูกน้องของนายถนอม ทุกคนที่หนีมาในวันนั้นอยู่ที่นั่นหมดหรือเปล่า อยู่ที่นั่นหมดเขากำลังหาเสบียงเขาจะเข้าดงในไม่กี่วันนี้แหละอย่าฆ่าฉันเลยฉันเป็นคนของเขาไม่เคยทำอะไรเพียงส่งฝิ่นให้เขาเท่านั้น ไวหันหน้าไปทางไฝ เอ็งรู้จักหรือเปล่าบ้านตะอิม ไฝและเย็นผู้เจนถิ่นแถบนั้นพยักหน้า จำได้ เย็นมัดมือไอ้วาวให้แน่นกว่านี้เอ็งคนเดียวจัดการให้ได้ในวันนี้ คุมตัวไอ้วาวไปให้พี่ผลที่ดงศาลเจ้าเดี๋ยวนี้เลย เราจะปล่อยมันไว้ที่นี่ไม่ได้แล้วเล่าให้เขาฟังว่านักเลงหนองกระทุ่มกำลังร่วมมือกับคนร้ายคลองสาลีเป็นก๊กเป็นเหล่าใหญ่แล้วข้าไม่สามารถควบคุมไอ้วาวไว้ได้คืนปล่อยไปมันจะต้องเอาความไปบอกพวกพ้องมันแน่และข้าก็ไม่อยากเอาชีวิตไอ้มดแดงตัวนี้ให้พี่ผลซักฟอกเอาเอง แล้วพี่ ไอ้ไฝกับข้าเองไม่ต้องเป็นห่วงเองจำไว้นะเย็นถ้าเองเจอใครเข้าหากว่ามีใครพยายามจะช่วยแก้ไอ้วาวหรือไอ้วาวแหกปากร้องพยายามจะหนีคนแรกที่เองจะต้องฟันให้ดับในวินาทีนั้นฉับเดียวต้องตายคาที่คือไอ้วาว แต่ฉันเป็นห่วง ไอ้เย็นเราต่างคนมีงานทำด้วยกันเราเพียง3 คนเท่านั้นหากจะก่อกันเป็นหมู่อย่างนี้แล้ว เมื่อไรศึกข้างหน้ามันจะเสร็จลงไปได้เล่าเองมองไม่เห็นหรอกหรือว่าข้าศึกข้างหน้านั้นเป็นอย่างไรหนาแน่นนักเองจัดการอย่างที่ข้าว่าบางทีนักเลงใหญ่แห่งดงศาลเจ้าอาจจะให้คนมากับเองข้าไม่เชื่อว่าคนนั้นจะดูได้เพราะเขาเป็นห่วงข้าอยู่มากมายเหลือหลาย เท่านั้นเองเย็นก็เข้าใจเขากับฝายช่วยกันมัดเบาให้แน่นหนายิ่งขึ้นแล้วทั้งสามซึ่งแบ่งออกเป็นสองฝ่ายต่างก็แยกย้ายกันไป เย็นมีข้อตกลงกับเจ้าว่าวว่าเขาจะเอาเชือกล่ามเจ้าว่าวไว้และพอถึงทางโปร่งแล้วทั้งสองจะต้องวิ่งไปกันเพราะเขาต้องการให้ระยะเวลามันร่นเข้า หวายข้าไม่เคี่ยนเองไม้เรียวข้าไม่เคี่ยนเองหากว่าเองเดินช้าข้าจะเอาดาบเคี่ยนเองให้ได้แผลทุกคราวไป แต่กระนั้นเมื่อเย็นไปถึงดงศาลเจ้าก็ปรากฏว่าบ้านของผลไพรงามดับไฟเกือบหมดแล้วคนกลุ่มหนึ่งถลันออกมาจากที่มืดเย็นรู้สึกว่าเขาล้วนมีแต่อาวุธปืน เอ็งเป็นใครจะไปไหน หัวหน้าคนกลุ่มนั้นถามเสียงห้าวหานายผล เขาตอบ เรื่องอะไร คนที่ฉันบอกให้คือนายผลคนเดียวคนอื่นบอกไม่ได้เด็ดขาดปืนเป็นปืนตายเป็นตายเอาไงเอากัน เย็นกัดกรามกรอดแต่เขาถอนใจยาวออกมาอย่างโล่งอกเพราะปรากฏว่ากลุ่มคนเหล่านั้นคือยามของหมู่บ้านนั่นเอง เขาทั้งหมดพาเย็นไปพบผลไพรงามเจ้าถิ่นทันทีเมื่อพบผลซึ่งมีความทรงจำแม่นยำได้เห็นหน้าเย็นเข้าก็ถามทันทีว่า ยังไงได้เรื่องราวยังไงว่าอยู่ที่ไหน ฉันเดินเหมือนวิ่งไอ้คนนี้พี่ไว้สั่งให้คุมตัวมาหานายผลเพราะมันเป็นคนของอินทา เย็นว่า เดี๋ยวนี้อยู่ที่ไหน ผลตัดบท เขาออกจากหนองกระทุ่มไปแล้ว กี่คน2 คนเท่านั้น แปลว่าอินทาอยู่ที่นั่นเหรอ เย็นชี้หน้าเวา ไอ้คนนี้เป็นคนบอกว่าอินทาอยู่ที่ไหนเขาสั่งให้ฉันคุมตัวคนคนนี้มาให้นายผล เท่านั้นเองคำสั่งก็หลุดออกมาจากปากของนายผลไพรงามกับคนของเขาซึ่งล้อมตัวอยู่6 คนเท่านั้นไปกับฉัน6 คนที่มีอาวุธลูกซองหรือไรเฟิลก็ได้ดาบด้วย ฉันคาดผิดหมดนึกว่าศึกใหญ่จะต้องเกิดที่คลองสาลีแต่นี่เราเรียกได้ว่ามันเป็นศึกหนองกระทุ่ม6 คนเดินแข็งๆหน่อยคนแก่ไม่เอาให้ขอร้องอย่างไรก็ไม่เอามากเกินไปเกะกะ แต่พี่ผลยังเจ็บอยู่นะ เมียเอกของเขาบอกออกมาจากในห้อง พี่ไม่เคยเจ็บมามากกว่าเหรอคำหวานนี่แน่สมุนเอกของไวยศักดาแกเป็นห่วงลูกพี่เสียเหลือเกินเจ้ารินไอ้ชุนๆออกมาสักแก้วหนึ่งซิพวกนี้คอแข็งออกจะตายไปมันจะทำให้ประสาทของเขาดีกว่าเดิมมากทีเดียว ระหว่างนั้นคนของเขาได้เริ่มเตรียมตัวกันอย่างรวดเร็วบางคนต้องไปปลุกมาจากที่นอนแต่พอได้ทราบว่าเขาจะออกศึกหนองกระทุ่มกรณีเกี่ยวกับพวกของอินทาทุกคนก็หายห่วงเพ่นผุงดูปืนดูดาบอย่างพินิจพิเคราะห์ ทำไมเขาห้าวไปกันเพียง2 คนเท่านั้น คำหวานซักถามสามี ฉันเป็นห่วงความห้าวของเด็กคนนี้บอกตรงๆว่าเป็นห่วงจริงๆแต่ฉันไม่ได้พบเขาทั้งที่รู้ว่าคงวกวนอยู่ที่โคกขามแม่สาวแว่นแก้วไม่ยอมปริปากแม้แต่สักนิดเดียวว่าพระเอกของเจ้าหลอนอยู่ที่ไหนฉันก็สิ้นปัญญา พี่จะคุมคนไปเองแน่หรือ เอาลูกปืนให้พี่เอาดาบของพ่อที่ให้เมื่อปีที่แล้วมาด้วยเล่มนั้นหนักหน่อยแต่มันถนัดมือดีนี่ให้คนไปตามพ่อแล้วหรือยังพ่อเป็นผู้ใหญ่บ้านต้องไปด้วยเราไปจับคนร้ายให้ตายเถอะฉันรู้เหมือนกันนะพวกเราว่าไวยศักดาต้องการคนคนนั้นยากยิ่งที่จะเอ่ยปากบอกแก่ใครว่าเขาต้องการความช่วยเหลือในด้านนักเลงจากใครฉันคนเดียวเท่านั้นที่รู้ เมื่อคนทั้งหมดมาครบจำนวนแล้วขบวนแรก7 คนนำโดยผลพลายงามก็ล่วงหน้าไปก่อนโดยอีกขบวนหนึ่ง7 คนเท่ากันนำโดยผู้ใหญ่บ้านพ่อตาของเขาทั้งหมดมุ่งหน้าไปที่หนองกระทุ่ม คืนวันนั้นอีกเหมือนกันอินทาอยู่ท่ามกลางพวกพ้องของเขาพรั่งพร้อมไปด้วยอาวุธและกระสุนปืนเต็มอัตราเท่าที่ทุกคนอย่างเขาจะได้มันมาจากคนที่มีอิทธิพลทางการเงินอย่างนายถนอม มันเป็นขณะที่อินทาเต็มไปด้วยความรู้สึกหลายอย่างที่เป็นต่อความสุขของเขาความยุ่งยากอึดอัดความเจ็บแค้นความเสียดายและเสียใจในการผูกมิตรของเขากับคนคนหนึ่งมันเป็นเพราะเหตุว่าคนจากโคกขามได้เอาข่าวมาเล่าแจ้งแก่เขาถึงเรื่องที่เกี่ยวกับสาวคนรักของเขา ค่ำคืนอันเต็มไปด้วยลางสังหรณ์สารพัดอย่างที่ช่วยให้จิตใจของเขาดื่มด่ำอยู่ในความกระวนกระวายเขานั่งอยู่ที่ชานเรือนคนของเขาสองคนถูกไล่ออกไปดูต้นทางเป็นผลัดแรกและคนที่พยายามคาบข่าวเอามาเล่าก็พยายามที่จะเล่าให้มันละเอียดเพราะถือว่ามันเป็นการแสดงให้เห็นถึงความจงรักภักดีของเขาที่มีต่ออินทาลูกพี่ แว่นมันแสดงอย่างจริงใจเหรอว่ามันเป็นห่วงข้า เขาซักไซไล่เลียง เขาเป็นห่วงมาก มันว่าอย่างไร เมื่อเขาพูดถึงอินทาพวกเรานั่งอยู่ที่นั่นตั้งหลายคนก็เห็นว่าหน้าตาของแว่นแก้วเศร้าเศร้าอย่างคนไม่มีความสบายใจเลย แล้วมันพูดอย่างไรข้าอยากจะรู้ตอนนี้ เขาพูดว่าเขาหนักใจไอ้เรื่องที่พวกเราไปก่อให้พวกดงศาลเจ้า แล้วทำไมเองถึงได้ไม่อธิบายให้แว่นมันฟังว่ามันเป็นอย่างไรหากข้าไม่ทำเช่นนั้นไอ้พวกนั้นก็สับข้าแหลกไปเท่านั้น อ๋อเรื่องนี้เขาต้องรู้ดีเพราะมันเป็นเรื่องที่พูดกันหลายต่อหลายคนเขาถามถึงจำนวนของพวกเราเขาเป็นห่วงว่าพวกดงศาลเจ้าจะยกมาเล่นงานพวกเรา ถ้ามันอย่างนั้นอินทาขบกรามนูนสลัดผมที่ยาวเกือบโบกไหลไปทางเบื้องหลังอย่างรำคาญ ชีวิตกูก็ยอมกันคราวนี้เองพ่อจะเผาดวงศาลเจ้าให้กลายเป็นทุ่งไปทีเดียวแล้วยังไงอีกต่อไปล่ะ เขาว่าเขาเป็นห่วงอินทาเพราะถึงอย่างไรก็เป็นคู่มั่นกันและใจของเขาก็มีความเมตตาสงสารคนที่ตกทุกข์ได้ยาก ประกายตาของอินทาโพล่งขึ้นบ่งบอกถึงความแจ่มใสในใจที่เกิดขึ้นวูบหนึ่งเพียงเท่านั้นสำหรับเขาก็เกือบจะเพียงพอที่มันบันดาลความตื้นตัน เขาว่าอินทาเป็นคนชอบสนุกชอบเที่ยวแต่ก่อนหน้านี้เที่ยวไปไหนได้อย่างสบายแต่เดี๋ยวนี้ต้องลำบากดีไม่ดีตำรวจก็ลากเอาและก็ไม่แน่ใจซะด้วยว่าจะจับเป็นหรือจับตาย อินทาแหงนหน้าขึ้นหัวเราะเสียงนั้นก้องไปด้วยความโล่งใจและกอกเหล้าเข้าปาก เขาช่างเป็นห่วงข้าเสียจริงๆแต่ข้าก็ส่งคนไปแล้วว่าข้าจะเอาเขามาอยู่กับข้าเราจะข้ามไปอยู่ในเขตพม่าโว้ย ชีวิตของเราจะไปตั้งต้นกันที่นั่นที่ทำมาหากินบ้านตาไทยเอ็งบอกหรือเปล่าวะเอ็งทำให้แว่นมันคลายใจหรือเปล่าวะว่าข้ากับโมแนบนั้นขนาดไหน ไอ้นี่แหละที่มันเป็นเรื่องขุ่นข้องใจฉันอยู่มากพูดดีไม่ดีประเดี๋ยวอินทาจะเข้าใจผิด เอ็งเป็นคนของข้ามันเรื่องอะไรที่ข้าจะเข้าใจเอ็งผิดข้อสำคัญเอ็งอย่าได้พูดอะไรที่ไม่จริงมีเรื่องอะไรเล่าไปอย่าปิดบังเท่านั้นข้าก็พอใจว่ามาเถอะว่าเอ็งขุ่นข้องใจยังไง ฉันบอกเขาถึงเรื่องหมูแนบว่าหมูแนบเจออินทาไม่มีวันที่จะเป็นศัตรูกันได้แว่นแก้วเป็นคนร้องประกาศต่อหน้าพวกเราหลายคนว่าให้ระวังอินทาจะต้องรู้ว่าวันหนึ่งหมูแนบจะต้องหักหลังอินทา มันจะมากไปหน่อยละโว้ยเรื่องอะไรที่หมูแนบจะมาหักหลังข้าในเมื่อข้าทำทุกอย่างเพื่อพ่อของเขา ข้าทำทุกอย่างตามความต้องการของเขา เรานายถนอมกับข้าเป็นหนึ่งอันเดียวกันไม่แตกต่างอะไรกับที่ข้าเป็นลูกของเขาคนหนึ่งเทียวนะ ที่แว่นแก้วพูดอย่างนั้นแปลว่าต้องมีเหตุผล พวกของอินทาคนหนึ่งเอ่ยขึ้น แต่เราต้องไม่พูดดังนักเพราะว่าเราอยู่ในบ้านของพวกพ้องนายถนอม แต่ไม่มีพวกพ้องของนายถนอมซึ่งเป็นเจ้าของบ้านคนใดคนหนึ่งจะลุกขึ้นมาฟังได้ถังเหล้าและฝิ่นอย่างเต็มคราบทำให้คนพวกนั้นหวังพึ่งหมอนเสียยิ่งกว่าอื่นใดอีกต่อไป คนคาบข่าวหรือสายของอินทาพูดต่อไปอย่างร้อนรน อย่างพวกเราว่าแว่นแก้วมีเหตุผลและมีความจริงเมื่อเขาพูดกับฉันหน้าตาเขาบอกชัดเทียวอินทาบอกชัดว่าไม่สบายใจอย่างมากกลุ้มใจอย่างมากอินทาคงไม่ทราบดอกและแว่นแก้วก็ไม่อยากจะบอกเพราะกลัวจะเป็นเรื่องยุ่งยากของอินทาว่าเท่าที่อินทาไม่รู้ก็คือหมู่แนบไปที่บ้านเขาหลายครั้งแล้วไปหาแว่นแก้ว อินทากระแทกหลังพิงกับเสากรามนูนออกมาด้วยความรู้สึกเหี้ยมเกรียมสนเท่ประกายบอกชัดถึงความหวงแหน เขาไปที่นั่นหลายครั้งด้วยเหรอ หลายครั้งซ้ำแว่นแก้วยังได้พูดซะด้วยว่าอินทาไม่รู้หรอกหมูแน่พยายามจะเอาเขาเป็นเมีย ทีแรกฉันก็ไม่เชื่อฉันยังบอกเขาเลยว่าหมูแนบจะแต่งงานกับลูกเลี้ยงของผู้ใหญ่อินในวันพรุ่งนี้อยู่แล้วแว่นแก้วว่าให้แต่งงานกับนางฟ้านางวิมานที่ไหนก็ช่างเถอะแต่ความจริงมันมีอยู่ความจริงนั้นมันได้เกิดขึ้นกับตัวเองและสาบานได้ให้ดับไปต่อหน้าฟ้าดินต่อหน้าแก้วเหล้าต่อหน้าพระที่อินทาห้อยคอแว่นแก้วพูดจริงๆว่าวันหนึ่งเขาลากแว่นแก้วไปจะจูบ มันได้จูบหรือเปล่ามันจูบหรือเปล่าแล้วอีแว่นแก้วทำยังไง มันคงจะรักเขาล่ะสิมันเป็นถึงนายสิบตำรวจกูจะลากไส้อีแว่นแก้วออกมาสับให้แหลกละเอียดให้เป็นอาหารแร้งและกา เบาหน่อยเบาหน่อยเจ้าคนเหล่านั้นเตือนอย่างพลั่นพรึง คู่มั่นของอินทาไม่เป็นอย่างนั้นหรอกเขาพูดว่าหากเขาหลงบ้างของหมูแนบแล้วล่ะก็มันอีกอย่างหนึ่งแต่คนอย่างแว่นแก้วไม่เป็นอะไรง่ายๆอย่างที่คิดกันหรอกนิสัยก็ห้าวหาญไม่กลัวใครเรื่องที่หมูแนบจะคิดอะไรไม่ดีไม่งามนั้นไม่มีวันที่จะสำเร็จเพราะหมูแนบไปตามบ้านของพวกเราไม่ว่าที่ไหนแกก็เมาเพี้ยไปแกอาจสนุกขึ้นมาด้วยความเมาของแกก็ได้พวกเราวางใจแว่นแก้วได้ว่าไม่ใช่เป็นคนใจง่ายลอแลกับใคร